จัดการสายหอบสายหอบอ้าวลุยสายหอบ สวัสดีครับผม พอกับช่อง YouTube บ่าวโจตอโจครับผม เป็นเวลา สองโมงกว่าๆครับผม ถึงมาลงเจ้าแรกครับประเดิมมือนี้ครับ ประเดิมกำลังออกทงครับเขากับประมาณนี้แหละครับเขียวแน่ เขียวแน่เหลืองแน่ก็กำลัง กำลังพอลงเกี่ยวเป็นธงเป็นธงเลยครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นทางการมาเลยครับพี่น้อง เมืองครับสายหอบครับสายหอบ บรรยากาศครับเกี่ยวอยู่ใกล้บ้านนี่ครับ ติดบ้านใกล้ๆบ้านนะครับ ไอ้มุ้งก็สิหลายแน่ พี่น้องก็มาออกเสียงหลายแน่ อ้าวสายหอบ สายหอบครับสายหอบ ตรงนี้ประมาณ สี่ไร่แหละครับ นะครับเขากับว่าท่านนี่ถึงว่าสุกเต็มที่แล้วครับแต่ว่า มันก็ นั่นนะครับ พอเกี่ยวพอเริ่มย่อเริ่มลงไปครับผู้ใดเฝ้ามันก็ประมาณนี้นะครับ เกี่ยวเขาอยู่ประมาณนั้นพะพึ่งเนี่ยครับ อยู่ใกล้ๆบ้าน สายหอบก็อาจจะหลายเนี่ย ยุทธนาการช่างนะครับพี่น้องคัน บ่บ่แม่นคันที่ผมถ่ายไปที่ลงไปสองคลิปเลยครับ คันนี้เป็นสองพันสิบสามครับผม รถในบ้านผมนะครับแต่ก่อนน่ะมันเป็นรถตรงตรงกระสอบ อันนี้เพิ่นก็ ไปตัดอุ้มมาแกเคยไปอยู่อูหยุดมาครับ ยังจะเก่านะครับ รถคันนี้ประมาณเกือบ เกือบเกือบยี่สิบปีได้ครับแต่ว่าการซ่อมบำรุงก็ยังแจ๋วอยู่ครับเพราะว่า แกขับมือเดียวเขาแกขับมือเดียวครับ เขาแกขับเองครับ ขับมือเดียวรักษาบำรุงดี นี่ครับ <coughs> ค่ายยุทธนาค่ายนี่มีสองตัวครับคือรถบ้านบ้านผมนะครับ โนนสาดนาโพนะครับพี่น้อง ฮะ ใช่ นี่ครับสายหอบครับสายหอบ สายหอบครับดูครับสายหอบ รถแกยังเนียนอยู่เลยครับพี่น้อง นี่ครับอยู่การซ่อมบำรุงครับผม แก้ครับเอง แก้กับไปประมาณนี้นะครับไปเรื่อยๆครับ เสียงเครื่องยังเงี้ยจิ๊กเลยครับ ถือว่าอยู่ได้โดนครับซ่อมบำรุงได้ดีครับ อุ้มมาสองตันหาปกติครับนี่แต่ว่าตะกี้รถมันเป็นรถส่งสอบรถมันแบบตัวน้อย ไปอุ้มใหญ่ แก้ครับเนียนๆครับ อยู่บ้านนี่ก็มีหาคันมีพี่ไม้คันหนึ่งไผ่เสงคันหนึ่ง ยุทธนาสอง แล้วก็ศักดิ์สุพรรณตัวที่ผมไปท้ายนะครับเอฟซี ศักดิ์สุพรรณคันสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวนี้ออกไปเกี่ยวได้มือของมือครับกำลังเริ่มลงแล้วครับถ้าว่าจะเป็นทางการกับว่าแม่นครับ เนี่ยเขาก็ยังเขียวๆอยู่ครับว่าทันได้สุกเต็มที่ปานใด มื้อนี้ก็ครึมๆครับผม บรรยากาศพี่น้องเอาเฟียงครับสายหอบ สายหอบครับสายหอบ หญ้าเดี๋ยวนี้ก็บ่ปงแล้วครับ หาเฟียงไปพอได้อีกจักสิบกว่ามื้อผู้ใดก็ได้ครับจมว่าอีกสิบกว่ามื้อ สิได้แล้ว มันลงไปนั่นแล้วลงทงลงทาแล้ว บรรยากาศนะครับไปมุง แก้ครับเองครับผม ยุทธนาการช่างสองพันยี่สิบเอ็ด เสียงโหหอนดีนะครับ ถือว่าล้มโตอีกตัวหนึ่งครับรถคัน เก่าๆแต่กับไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าของขับเองครับ แข็งแล้วครับ น้ำแห้งแข็งแล้วครับ พื้นดินแข็งแล้วครับ เฮ้ยเตี้ยเฮ้ยเตี้ย เฮ้ยเตี้ย สายหอบครับผม หญ้าอึดแล้วจั่งซี้แหละครับ มีสายหอบ ติดบ้านพร้อม ไถมุงก็หลาย สายหอบก็หลายพี่น้อง แข็งแล้วครับบ่กล้าแล่นแรงนะครับพี่น้องเอ้ยแข็ง แจ๋วครับเครื่องเบรก หอนดีครับ มันเป็นสองร้อยสองร้อยสิบว่ากัน ผมก็อาจสิบรรยาย ขอโทษขออภัยพี่น้อง บ่ได้ไปถามรายละเอียดแต่อยู่นำกันแท้ๆอยู่ครับในบ้านเดียวกันแต่ก็ บ่ได้ถามรายละเอียดบ่ได้นั่นปานใดครับ แต่นี่นะครับ เบิ่งตามสภาพเบิ่งนี่นะครับ เบิ่งเขาเขาก็ไหลบ่ค่อยดีปานใดดอกครับ มันบ่มีจังหวะแล่นนะครับมันก็เลยสิบ่นั่นปานใดครับ สายเถ้าแก่แบกจกเลยครับ <laughs> มันมีวันขุดให้ ครับเขาก็บ่ทันได้แก่ดีปานใดนะครับพูดถึงว่ากับพาพึ่ง ห่วงลูกก็บ่ทันได้ปานใดครับ ห่วงแม่ก็พอเอาครับแต่เขาเจ้าว่ามันปล่อยไปมันก็แห้งกินซื่อๆเพราะน้ำมันแห้งแล้ว ก็เกี่ยวข้าวตากก็ประมาณนี้ครับพอดี ไอ้เฒ่าแก่น้อยคือใส่รองเท้าโก้แท้วะ เฒ่าแก่น้อย เฮ็ดหน้านิ้วคิ้วขมวดแต่มึงเต้ สายหอบเตรียมโตสายหอบ ช่วงนี้กำลังนี่นะครับกำลังลงกำลังนั่นนี่นะครับ บ่ทันได้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ เยอะๆแยะๆหาจ่อยแค่นิดๆน้อยๆครับเพราะยางกับยางครับช่วง ลำบากช่วงนี้แหละครับรถเกี่ยว ถือว่าลำบากเบิดหมดแล้วครับน้ำมันก็แพง ค่าเกี่ยวก็ แถวนี้เกี่ยวหกร้อยห้าสิบปีกายเกี่ยวหกร้อยครับ นะครับป้ายบ้าน พิกัดนี่ครับ แต่ว่าบ่ต้องมาดอกครับรถเกี่ยวรถมันหลายโพด แล้วบ้านเดียวกันก็หาคันแล้ว ใจเย็นครับ แกมาอีก อ้าวสายหอบสายหอบสายหอบ สายหอบครับเตรียมโตแล้วครับสายหอบ อ้าวสายหอบจะพึ่งลงไปไหมเนาะสายหอบแม่ โอ้ยสายหอบในท้องก็ว่าไปพุ่น ในท้อง ในท้องก็ว่าไปสายพุ่น ของตัวสายพุ่นแม่ นั่นแล้วคือว่าไป ไปแล้วไปแล้วต่อซ้ายแหละ เอาครับสายหอบสายหอบอ้าวจัดไปสายหอบ <laughs> บรรยากาศอย่างนี้แหละครับ ใกล้บ้านเนี่ย แฟนแฟนสายหอบ ไปบุญแม่ไปห้องต่อซ้ายแม่บ่มีคนไปอ่ะ บรรยากาศพ่อมองได้เขียวๆเนี่ยครับ สายหอบก็หลายเนี่ย <laughs> มองได้เขียวๆก็มีสายหอบ สายหอบไม่ใช่สายแทง ครับ แถวนี้มันเขียวเนี่ยครับ ให้กับว่าไงครับ ประมาณงานหนึ่งงานกลัว ไปเที่ยวไปให้ตำรวจได้ยามาสามแบก ได้ยาสามแบกนึง สายหอบ พอหลายคือว่า เอาอันเข่งพอหลายนั่นมาจูดากก็โลด เวลามันถอยนะ แดดกำลังออกครับผม เอาอะไรอย่าง สบายสบายครับ ชิวๆเลยเนี่ยเครื่อง เขาก็ถือว่าระดับนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ก็บ่ถือว่างามครับครับ พอไปได้ ถือว่าพอ บ่ปานใดพอเบิ่งได้ครับ มื้อนี้สายหอบของเขาสายพุ่นน่ะ วัดพุ่นน่ะมันมีคนไปอ่ะ กำลังไปแล้วไปแล้วลงแล้ว อ่าอ่าอ่าเห็นเขียวดีกว่านี่ พอดีไปพุ่นดอกอันนี้หลายโพดอันนี้สายหอบข่อยหลายโพดข่อยสู้บ่ไหวดอกพอดีไปของต่อสายพุ่นดอก หน้าวัดพุ่นน่ะเห็นเขียวดีกว่านี่ ผมชมบรรยากาศประมาณนี้แหละครับสายหอบครับผม ก็หลายแน่ครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับก็เพิ่งเริ่มลงงานครับผม พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งไปติดตามไปยี่ห้อรุ่นใดค่ายใดรถในบ้านนี่เป็นยังไงครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ตจวนะครับผม ไปถ่ายคลิปตามฤดูกาลจักน้อยก็ได้ไปถ่ายนานพักป้าพักครับผม ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ